การที่เรารับประทานโกโก้จะหลุด fasting ไหม ผมเลยมีภาพมาให้ดู ผมเอาสารอาหารในโกโก้มาให้ดูนะครับ แล้วอธิบายแบบนี้ ถ้าเรายอมรับสารอาหารในกาแฟ ถ้าเรายอมรับสารอาหารเล็กน้อยใน MCT oil ถ้าเรายอมรับสารอาหารเล็กน้อยใน ACV และเรายอมรับสารอาหารเล็กน้อยในโกโก้ เราสามารถรับประทานโกโก้ได้ ถือว่าพลังงานต่ำ ไม่ถือว่าหลุด fasting สำหรับคนที่ยอมรับได้ แต่ถ้าเราเป็นคนเคร่ง fasting มากๆ จะรับประทานอาหารช่วง fasting ต้องรับประทานอาหารที่0แคลอรี่เท่านั้น อาหารที่0แคลอรี่ คือน้ำเปล่าเพียงอย่างเดียว ดังนั้นผมไปแยก2อันครับ ถ้าอยากได้แบบเคร่งมากๆเลย ต้องไม่มีแคลอรี่เลย น้ำเปล่าเท่านั้นคือสิ่งที่ดื่มได้ในช่วงที่ทำ fasting แต่ถ้าเกิดว่าเรายอมรับพลังงานต่ำๆได้ ACV MCT oil กาแฟโกโก้ก็สามารถทานเพื่อกระตุ้น burn ได้ แต่ต้องยอมรับนะครับว่าในโกโก้ก็มีแคลอรี่เหมือนกัน ดังนั้นแคลอรี่ถ้าเราซีเรียสมากก็หลีกเลี่ยงซะ แล้วดื่มน้ำเปล่าเพียงอย่างเดียวนะครับ